เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Devil Noob Shop ร้านบริการรับเติม Robux และยังมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ ที่มีระบบ gift อยาก gift map ไหนเนี่ยสามารถติดต่อไปได้เลย และยังมีบริการฟาร์มเพชรใน map Anime Adventure อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอโยโย่ hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผมต้นไม้จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมก็จะมาตีบวกนี่เลยครับ แป๊บของซาโบนั่นเองนะทุกคนนี่หรือ จะเรียกว่าอะไรอะท่อน้ำหรอ <laughs> นั่นแหละครับทุกคนครับก็นี่เลยอาวุธชิ้นนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมา test damage ให้ทุกคนดูด้วยนะครับว่า damage เนี่ยก่อนและหลังตีบวกมันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็จะอิงจากอ่ามาร์แค่เท่าที่ใช้ skill ได้สอง skill ก็พอนะทุกคน เพราะว่าให้ฟาร์มอันนี้จนถึงหกร้อยนี่ก็ก็ได้ครับ แต่แบบ <laughs> ก็คือมันไม่จำเป็นเนี่ยเออก็เลยแบบอ่ะแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นมาร์แบบพื้นฐานพื้นฐานเลยมาร์แบบน้อยมากๆนะครับ ถ้ามาร์หกร้อยเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะ damage เท่าไหร่นะครับ แล้วก็หลังจากตีบวกแล้วเนี่ยก็จะพาทุกคนนะครับไปดูวัตถุดิบในการตีบวกด้วยว่าวัตถุดิบแต่ละชิ้นเนี่ยมันสามารถหาจากไหนบ้างนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยครับ มาเรามาดูวัตถุดิบในการตีบวกกันดีกว่า วัตถุดิบในการตีบวกนะครับ ก็ต้องใช้หางปลานะครับสิบสองอัน แล้วก็เศษเหล็กอีกสิบอันนั่นเองนะครับ จะบวก damage ให้กับเราเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน โอเคก็มาเลยครับ test damage กัน อ่า เดี๋ยวผมจะ test แบบไม่ใส่เครื่องประดับ แล้วก็ไม่เปิดฮาคิก่อนนะครับ ตีธรรมดา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก นะครับ skill Z ครับ skill Z สองพันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ skill X เท่าไหร่ครับ เฮ้ย damage ไม่ขึ้น เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนผลปีศาจสักครู่นะครับ เรามาดู skill สองกันใหม่นะครับทุกคนครับ นี่ skill สอง damage สองพันสองร้อย นะครับ ก็ต่างจาก skill แรกไม่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็เปิดฮาคิเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องประดับบวก damage ดาบอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน โอเคครับ มาเรียบร้อยละ ตีธรรมดาเท่าไหร่ครับ ตีธรรมดา หนึ่งพันหกร้อย นะครับ skill Z ครับ skill Z สองพันแปดร้อยห้าสิบ skill X ครับ skill X สองพันเก้าร้อย นะครับ ถ้ามาสักประมาณร้อยกว่าๆนี่ก็น่าจะ สามพัน แล้วนะทุกคน โอเคก็เดี๋ยวผมรวม damage เลยแล้วกันนะครับ มาครับทุกคนตีธรรมดาหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ skill Z ครับ ตามด้วย skill X ไอ้ damage โดยรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับทุกคนครับ โอเคเดี๋ยวเจ็ดอ่าจำ เจ็ดพันห้าร้อย ไว้ก่อนแล้วก็ผมลืมรวม damage แบบไม่ใส่อะไรเลยนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย อ่า damage มันจะเคลื่อนนะทุกคนเพราะว่ามาร์คของผมเนี่ยมันเด้งเรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่เคลื่อนมากนะครับหลักสิบ โอเคครับ เท่าไหร่นะเมื่อกี้ เจ็ดพันห้าร้อย ก็เปิดฮาคิกับใส่เครื่องประดับเนี่ย damage เพิ่มมาประมาณ สองพัน นะครับ โอเคครับมาเรามาตีบวกกันเลยดีกว่าครับ อ่า ห้าพันห้าร้อย กับ เจ็ดพันห้าร้อย นะทุกคน โอเคครับ craft เลยครับบวก damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ craft เสร็จเรียบร้อย มา test เลยครับ ตีธรรมดา หนึ่งพันห้าร้อย ครับ skill Z อ้าวระยะสั้นเกิน skill X ครับ skill X สองพันเจ็ดร้อย นะครับ skill Z เท่าไหร่ skill Z สองพันหกร้อย นะครับ อ่ะคราวนี้นะครับก็ได้เวลารวบรวม damage นะครับว่า damage เนี่ยจะไปได้ถึงเท่าไหร่นะครับ โอเคครับตีธรรมดา skill Z แล้วก็ skill X หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะทุกคนก็ตีไปเลยครับ เจ็ดพัน ก็อุ้ยเดี๋ยวนะตอนแรกมันเท่าไหร่นะทุกคนตอนแรกมัน ห้าพันห้าร้อย ใช่ปะ อ่าตอนนี้มันมัน เจ็ดพัน อ่ะก็เพิ่มมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ โหเยอะนะเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ถ้ามาร์ทมันหกร้อยผมว่ามันก็แรงอยู่นะทุกคน โอเคคราวนี้นะครับก็ใส่เครื่องประดับครับแล้วก็เปิดฮาคิ ตีธรรมดาเท่าไหร่ครับ สองพันหนึ่งร้อย ครับ skill Z ครับ skill Z สามพันห้าร้อย ครับแล้วก็ skill X skill X สามพันเจ็ดร้อย นะครับคราวนี้เราก็มารวม damage กันครับว่า damage โดยรวมเนี่ยเท่าไหร่นะครับ จะได้คำนวณถูกว่ามันเพิ่มมาประมาณเท่าไหร่ ตีธรรมดา skill Z โอ้ skill โอ้ เอาใหม่ครับทุกคน skill พลาด ทุกคนคิดว่าเท่าไหร่ครับจะถึงหมื่นหรือเปล่าถ้าเกิดถึงหมื่นเนี่ย จาก เจ็ดพัน จาก เจ็ดพันห้าร้อย อ๋อ แปดพัน อ่า ประมาณ สองพัน กว่าครับถ้าถ้าถ้าถึงหมื่นเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย โอ้ไม่ถึงครับทุกคนครับแต่ว่าก็บวกมาเยอะนะจาก เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ย เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน ก็เกือบเกือบ สองพัน นะครับหรือไม่ก็ สองพัน กว่าๆประมาณนั้นครับ แต่มันอยู่ที่มาร์ทด้วยนะทุกคนถ้ามาร์ทผมประมาณสามร้อยเนี่ยผมว่า damage มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับน่าจะถึง หนึ่งหมื่นสามพัน เลยก็ได้ อาจจะหมื่นนิดๆ หมื่นสองพัน ไหมอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าแป๊บเนี่ยมันก็เป็นระดับ rare ไอ้ของสโมเกอร์ก็ rare ครับ อ่าฟูจิโทระก็ rare เหมือนกันดากอนไทเดนอะไรพวกเนี้ยครับก็อยู่ในระดับเดียวกัน damage เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้หนีกันมากนะครับ ซึ่งนั่นแหละครับมาร์ทผมมันน้อยด้วยเนาะ ก็คือมาร์ทร้อยกว่าๆเนี่ยก็ตีเป็นหมื่นแล้วนะครับถ้ามาสักสามร้อยหรือไม่ก็หกร้อยเนี่ยก็แรงแน่นอนครับทุกคนครับ คราวนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูวัตถุดิบในการตีบวกกันนะครับพูดถึงเศษเหล็กกันก่อนเลยเศษเหล็กเนี่ยหาได้จากสามโลกเลยครับทุกคนครับนี่เศษเหล็กอันนี้ ถ้าเป็นโลกที่หนึ่งนะครับจะอยู่ที่เกาะบาร์กี้สามารถตีได้รอบเกาะเลยเพราะว่ามัน drop ทุกตัวนะทุกคนต่อไปครับก็โลกที่สองถ้าอยู่โลกที่สองนะครับจะอยู่ที่บริเวณหน้าโคโลเซียมนะครับทุกคนต่อไปนะครับก็เป็นโลกที่สามใช่ไหมสำหรับโลกที่สามนะครับก็สามารถหาได้จากนี่เลยครับ อ่าบริเวณอ่าเกาะแรกนะทุกคนอ่าตีมอนแค่ข้างล่างเท่านั้นครับมอนข้างบนไม่เกี่ยวถ้าเป็นมอนข้างบนเนี่ยมันจะ drop เป็น gunpowder แต่ gunpowder เนี่ยมันคนละอันกันนะครับก็คือให้ตีแต่ตัวข้างล่างอย่างเดียวนะทุกคน อ่าแล้วก็ต้องบอกไว้เลยว่าเศษเหล็กเนี่ยมัน drop ได้จากตัวเดียวกับตัวเดียวตัวเดียวกันเลยนะกับหนังครับทุกคนเราเนี่ยก็จะต้องดูอีกนะครับว่ามันเป็นหนังหรือเป็นเศษเหล็กกันแน่ ต่อไปครับก็โลกที่สามนะครับสามารถหาได้สองเกาะ ก็คือมันสามารถหาได้จากเกาะเต่าด้วยนะครับ นี่เกาะเต่ามันจะอยู่บริเวณตรงนี้มันจะเป็นหมู่บ้านผลไม้นะครับ นี่มอนบริเวณตรงนี้เลย นี่ครับมันจะมีบ้านแบบเนี้ยที่เป็นแบบลูกสับปะรดหรือลูกอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน <laughs> ก็คือมอนข้างล่างเนี่ยมันจะ drop นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่านี่เลยครับ หางปลาของมนุษย์เงือก ก็คือหางอันนี้นะครับสามารถหาได้จากโลกที่หนึ่งนะครับคือบริเวณของเกาะเงือกนั่นเองบริเวณในเกาะเงือกเนี่ยก็สามารถตีได้ทุกตัวเลยนะครับมันมีโอกาส drop หมดเลย ต่อไปนะครับก็จะเป็นโลกที่สามครับสำหรับโลกที่สามนะครับจะอยู่บริเวณเกาะเต่าเหมือนกันเลย นี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้ครับทุกคนมันจะอยู่บริเวณท่าเรือนะครับ ถ้าให้พูดง่ายๆเลยเนี่ยก็คือมัน drop ได้จากเผ่ามนุษย์เงือกนั่นเองนะทุกคนไอ้พวกที่มีชื่อนำหน้าว่า Fishman นะครับ เนี่ยครับ เปิดฮาคิดู เนี่ยครับ ที่มันขึ้น Fishman เนี่ย บริเวณตรงนี้นะครับ สามารถตี drop ได้เหมือนกันเลย แต่ผมแนะนำเป็นโลกหนึ่งอ่ามากกว่าครับ เพราะว่าโลกที่หนึ่งเนี่ยมอนมันตายง่ายครับ ตีแป๊บเดียวก็ drop แล้ว ไอ้พวกนี้เนี่ยมันตายยากครับ กว่าจะตายแต่ละตัว ซึ่งผมว่ามันก็ไม่ได้ drop ง่ายไปกว่ากันเลยนะ ใช่ครับ ถ้าให้ผมแนะนำก็โลกที่หนึ่งดีกว่านะทุกคน แต่อย่างว่าแหละครับ คงไม่มีใครมานั่งตีบวกหรอก <laughs> ดูผมตีบวกไปก็ ดูเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ วัตถุดิบในการตีบวก แล้วก็รีวิว damage นะครับ ก่อนและหลังตีบวก ถ้าใครชอบเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者。